สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับใหม่และร้านไลออนคาร์ของเราอีกเช่นเคยนะคะ มาพบกับใหม่ก็ต้องมีรถเข้าใหม่กันอีกแล้วนะคะ และสำหรับวันนี้นะคะเป็นรถครอบครัว SUV 7 ที่นั่งนะคะ เป็นรุ่นท็อปสุด ขับ 2 นะคะ ออปชั่นก็จัดเต็มและบอกก่อนนะคะว่าคันนี้เป็นรุ่นแต่งพิเศษเฉพาะรุ่นนี้เท่านั้นนะคะ ได้ตัวรถเป็นสีขาวมาพร้อมชุดแต่งรอบคัน ไม่ว่าจะเป็นสเกิร์ตหน้าหลังนะคะ กันชน ด้านหน้าด้านท้ายนะคะ และชุดแต่งสีดำเงามาให้จัดเต็ม และคันนี้พิเศษมากราคาลดลงไปจากป้ายแดงกว่า 600,000 บาท และวันนี้รถคันนี้จะน่าใช้ขนาดไหน ราคาจะแสนพิเศษขนาดไหน ก่อนอื่นเราไปชมพรีวิวภายนอกภายในตัวรถกันเลยค่ะ และสำหรับคันนี้นะคะ เป็น Isuzu MU-X 3.0 Dionic เป็นรุ่นท็อปสุดขับ 2 มาในปี 2020 เป็นรุ่นแต่งพิเศษเฉพาะรุ่นนี้เท่านั้นนะคะ ผลิตมาเฉพาะรุ่นนี้เท่านั้น ถ้าเปรียบเปยนะคะ ก็เหมือนพวกโตโยต้านะคะ ก็เหมือน TRD นะคะ เป็น Fortuner TRD เหมือนกันเลยนะคะ และคันนี้นะคะ ความพิเศษของเขาคือมาพร้อมชุดแต่งรอบคัน ชุดแต่งสีดำเงามาให้รอบคัน ไม่ว่าจะเป็นซุ้มล้อนะคะ สเกิร์ตหน้าหลังกันชนหน้าหลัง กระจังหน้าดีไซน์ใหม่ ไฟหน้าไฟท้ายดีไซน์ใหม่ และราคานะคะก็แสนสุดพิเศษมาก ราคาลดลงไปจากป้ายแดงกว่า 600,000 บาท ป้ายแดงอยู่ที่ 1.4 ล้านเลย แต่วันนี้นะคะร้านเรามาจัดให้ในราคาสุดพิเศษเพียง 799,000 บาท และออปชั่นภายในตัวรถคันนี้จะเป็นยังไง เข้ามาชมกันเลยค่ะ และสำหรับคันนี้นะคะ เป็นตัวรถสีขาวมาพร้อมชุดแต่งรอบคันสีดำ ดูตัดดูสวยมาก กระจังหน้าดีไซน์ใหม่นะคะ มีสัญลักษณ์อีซูซุอยู่ตรงนี้ กระจังหน้าเป็นสีโครเมียมนะคะ ชุดแต่งมาให้รอบคัน เป็นสีดำเงาแบบนี้ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ มาพร้อมไฟตัดหมอกคู่หน้า และในส่วนของตัวรถนะคะ ได้เป็นตัวรถสีขาว สีสวยนะคะ และคันนี้เป็นสียอดฮิตยอดนิยมนะคะ มาพร้อมชุดแต่งนี่เลยค่ะ ให้ลูกค้าดูมาพร้อมชุดแต่งรอบคันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นซุ้มล้อหรือชายบันได ล้อแม็กอลอยขอบ 18 นะคะ มาเฉพาะรุ่นนี้เท่านั้นนะคะ ได้เป็นสี two-tone นะคะ ดูเท่ดูสปอร์ตมาก ซุ้มล้อเบ้าโช้คนะคะ ไม่มีคราบน้ำคราบสนิมแต่อย่างใดเลย คันนี้บอกเลยว่าน่าใช้มาก น่าจับจองมาก ในส่วนของกระจกมองข้าง ก็จะได้เป็นสีเดียวกับตัวรถ มีไฟเลี้ยวปลายกระจกมองข้าง และคันนี้นะคะ มาพร้อมชุดแต่งอย่างที่บอก ชุดแต่งมาให้รอบคัน ชายบันไดขึ้นลงเป็นสีดำ มีคิ้วกันสาดมาให้ และคันนี้พิเศษมาก ยังติดตั้งแหลกหลังคามาให้ ลูกค้าไปต่างจังหวัดนะคะ ไปแคมปิ้งนะคะ ขนของขนสัมภาระได้สะดวกมาก ด้านท้ายนะคะ มาพร้อมไฟท้ายดีไซน์ใหม่ ได้กล้องมองหลังนะคะ นี่เลยมาพร้อมชุดแต่งอย่างที่บอกสเกิร์ตหน้าสเกิร์ตหลังนะคะ ดีไซน์ใหม่สวยโฉบเฉี่ยวมากนะคะ มียางอะไหล่มาให้ครบ และคันนี้นะคะ ยังติดตั้งฝาท้ายไฟฟ้ามาเพิ่มนะคะ เพิ่มความสะดวกสบายให้นะคะนี่เลย ติดตั้งฝาท้ายไฟฟ้า เพียงแค่กดแค่ปลายนิ้วนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มจากคานด้านหลังกันเลยนะคะ คานด้านหลังน็อตเดิมไม่มีขันไม่มีขยับนะคะ ร้านเรารับประกันเลยนะคะ ไม่มีอุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำหรือน้ำท่วมนะคะ มีเล่มโอนได้ 100% ภายในห้องผู้โดยสารนะคะ ได้เป็นเบาะหนังสีดำเบาะอยู่ในสภาพที่ใหม่มากนะคะ และในส่วนตรงนี้เลย ผมเข้ารูป 5D นะคะ ทางร้านเราสั่งตัดให้ใหม่เลยนะคะ สั่งตัดให้ใหม่ทุกคันเลย และในส่วนของเบาะนะคะ สามารถนะคะพับราบลงแบบนี้ได้เลย พับราบลงก็สามารถวางของนะคะ วางสัมภาระกระเป๋าเดินทาง หรือจะนอนตรงนี้ก็ได้ เพราะพื้นที่เขากว้างขวางมาก และออปชั่นภายในตัวรถคันนี้จะเป็นยังไงไปชมกันเลยค่ะ นี่นะคะก็คือภายในของรถคันนี้สวยมากลูกค้า มาพร้อมกุญแจรีโมทแบบนี้นะคะ ทั้งหมด 2 ชุด เพียงแค่เหยียบเบรกนะคะ แล้วกดปุ่ม push start นะคะ เป็นระบบ push start แล้วนะคะ ง่ายดายมากนะคะ เป็นเครื่องยนต์ดีเซลประหยัดน้ำมันนะคะ เรามาเริ่มจากเบาะด้านข้างนะคะ เป็นเบาะหนังสีดำเดินด้วยด้ายตะเข็บขาวนะคะ ดีไซน์เขาสวยมากนะคะ เป็นทรง sport cut ในส่วนของแผงประตูนะคะ ยังอยู่ในสภาพที่ใหม่มากนะคะ เป็นสีดำตัดกับสีโครเมียม และในส่วนของ คอนโซลด้านหน้านะคะ ให้ดูเลยไม่มีริ้วไม่มีรอยแต่อย่างใดเลย ยังอยู่ในสภาพที่แบบใหม่มากนะคะ หน้าจอนะคะ ระบบสัมผัสอย่างดีนะคะ มี FM AM นะคะ เชื่อมต่อบลูทูธนะคะ มี Navigator นำทาง ระบบแอร์ก็จะได้เป็นแอร์ดิจิตอลนะคะ สามารถหมุนได้จากตรงนี้ได้เลยนะคะ ปรับแรงลมนะคะ ขึ้นลง สามารถกดตรงนี้ได้เลยลูกค้าดู กดขึ้นนะคะ กดลงนะคะ เลือกได้จากโหมดด้านหน้านี้ได้เลย มีช่องเสียบ USB ให้นะคะ เกียร์ได้เป็นเกียร์อัตโนมัตินะคะ และตรงนี้มีช่องวางแก้วให้ทั้งหมด 2 ช่อง มีช่องเก็บของให้ และคันนี้นะคะเลขไมล์อยู่ที่ 120,000 กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ มีประวัติดูแลศูนย์ตลอด พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ สามารถเพิ่มเสียงนะคะ ลดเสียง รับสายวางสายโทรศัพท์ได้นะคะ มาพร้อมระบบ Cruise Control นะคะ และตรงนี้นะคะยังมีระบบควบคุมความเร็วขณะลงทางลาดชันนะคะ และมีปุ่มเปิดฝาท้ายไฟฟ้าที่ติดตั้งมาเพิ่ม และคันนี้นะคะยังมีคู่มือการใช้งานมาให้ชัดเจนนะคะ คู่มือลูกค้าดูเล่มหนามาก เล่มใหญ่มากนะคะ และคันนี้นะคะยังมีประวัติดูแลศูนย์ตลอดนะคะ และระยะล่าสุดนะคะเพิ่งเข้าเลย ลูกค้าดูที่ป้ายแขวนพวงมาลัยนะคะเพิ่งเข้า จะเข้าต่อไปอยู่ที่เลขไมล์อยู่ที่ 133,000 กิโลนะคะ ใช้ได้อีก 10,000 กิโลเลยนะคะ ได้รถสวยประวัติดีนะคะ รถน่าใช้มากในส่วนของห้องผู้โดยสารตอนหลังนะคะ ลูกค้าดูสภาพใหม่มากนะคะ เบาะนี้ไม่มีช้ำไม่มีรอยเลยนะคะ สภาพน่าใช้มากๆ คันนี้บอกเลยว่าได้ออปชั่นดีนะคะ มาพร้อมชุดแต่งพิเศษเฉพาะรุ่นนี้เท่านั้นนะคะ และเบาะนะคะ ก็สามารถพับนี่เลย พับลงแบบนี้ได้เลยนะคะ ก้าวขึ้นไปแถวที่ 3 นะคะ เบาะแถวที่ 3 ก็สภาพใหม่มากนะคะ และนะคะเรายังแถมนะคะ พรมเข้ารูปนะคะ 5D นะคะ ติดตั้งให้ทั้งคัน และเวลาขึ้นนะคะก็ง่ายนะคะ เพราะเขามีชายบันไดสามารถขึ้นลงได้สะดวกสบายมากนะคะ ภายในนะคะ คันนี้บอกเลยว่ากว้างขวางมากนะคะ ฝ้าเพดานนะคะ ให้ดูเลยไม่มีรอย ไม่มียันเลยนะคะ ดูสะอาดมาก เจ้าของเดิมนี่ดูแลรักษาดีมากนะคะ มีแอร์ตอนหลังมาให้นี่นะคะ ยังมีจอเพดานมาให้นะคะ อันนี้ติดตั้งจากศูนย์เลยนะคะ สามารถใส่แผ่น CD นะคะ เล่นแผ่น CD DVD ได้นะคะ และตรงนี้นะคะมีช่องเสียบ USB นะคะ และก็ปลั๊กไฟบ้าน สะดวกสบายมากนะคะสำหรับคันนี้ และคันนี้ก็มาจัดให้ในราคาสุดพิเศษเพียง 799,000 บาท ได้รถสวยๆ สภาพดี และเป็นรุ่นแต่งพิเศษเฉพาะรุ่นนี้เท่านั้น และห้องเครื่องคันนี้จะเป็นยังไงไปชมกันเลยค่ะ และนี่นะคะก็คือห้องเครื่องของรถคันนี้ สภาพใหม่มากนะคะ ให้ลูกค้าดูเลยนะคะ แผ่นฝากระโปรงยังอยู่ในสภาพที่ใหม่มาก และคันนี้ยังเป็นเครื่องยนต์ดีเซล เป็นเครื่องยนต์ 3,000 ซีซีนั่นเองนะคะ เครื่องยนต์ใสสะอาด ไม่มีของเหลวรั่วซึมแต่อย่างใดเลยลูกค้า สภาพดีมาก ลูกค้าได้คันนี้ไปบอกเลยว่าแบบ ได้รถสวยสภาพดีนะคะ ไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ และอย่างที่บอกนะคะ วันนี้เรามาจัดโปรโมชั่นให้ราคาสุดพิเศษมาก ลดลงไปจากป้ายแดงกว่า 600,000 บาท วันนี้เราขายเพียง 799,000 บาทเท่านั้นซื้อสด ฟรีแวตฟรีค่าโอน จัดไฟแนนซ์เครดิตดีฟรีดาวน์ได้ ผ่อนสบายๆเพียงเดือนละ 13,000 บาทต่อเดือน นานสูงสุดถึง 7 ปี ดอกเบี้ยเริ่มต้นอยู่ที่ 2.79% และเราก็มีของแถมนะคะ ให้มากมายเลย ไม่ว่าจะซื้อสด ฟรีแวตฟรีค่าโอนนะคะ ฟรีกล้องบันทึกการเดินทางนะคะ ฟรีน้ำมันเต็มถัง และเรายังรับประกันหลังการขายให้นะคะ รับประกันเครื่องเกียร์ให้ 1 ปี หรือ 20,000 กิโลให้ไปด้วยนะคะ และสำหรับลูกค้าท่านไหนอยากเข้ามาเยี่ยมชมร้านเรานะคะ สามารถเข้ามาได้ทุกวันไม่มีวันหยุด ร้านเราเปิดตั้งแต่ 9 โมงเช้าถึง 6 โมงเย็น และร้านเราก็หาง่ายมากๆนะคะ อยู่เส้นบางบัวทอง อยู่ติดกับโลตัสไทรน้อยเลย อยู่หลังโลตัสเลย หรือท่านไหนนะคะที่มาไม่ถูกสามารถ search ใน Google Map คำว่าไลออนคาร์รถมือสองตามที่ปักหมุดไว้ด้านล่างนี้ได้เลย และสำหรับลูกค้าท่านไหนอยากจัดไฟแนนซ์ไม่สะดวกเข้ามาที่ร้าน เราก็มีไฟแนนซ์วิ่งไปบริการลูกค้าถึงที่บ้านและที่ทำงาน และเมื่อผลไฟแนนซ์ผ่าน ไม่สะดวกเข้ามารับรถอีก เราก็มีบริการจัดส่งรถฟรีถึงหน้าบ้านลูกค้าเช่นกัน ซื้อรถกับเรามีแต่คำว่าฟรีกับฟรี และร้านเราก็มีช่องทางการติดต่อไว้ให้มากมาย ไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube Line TikTok หรือเว็บไซต์ ลูกค้าสามารถทักกันเข้ามาได้เลย เรามีน้องแอดมินบริการลูกค้าทุกช่องทาง หรือลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดนะคะ ไม่สะดวกเข้ามา ก็สามารถวิดีโอคอลนะคะ ดูรถกับเราได้ทุกซอกทุกมุมนะคะ เพื่อเป็นการตัดสินใจนะคะ และก่อนส่งมอบรถทุกครั้งนะคะ เราก็จะมีบริการล้างทำความสะอาดขัดเคลือบสีพ่นยาฆ่าเชื้อ ก่อนส่งมอบรถทุกครั้ง ลูกค้าจะได้รถสวยๆสะอาดไปใช้แน่นอน และสำหรับวันนี้นะคะ ใหม่รีวิวรถคันนี้เสร็จแล้ว ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะคะ และสำหรับพรุ่งนี้จะมารีวิวรถคันไหนอีก ฝากกดติดตามกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ